ลงทีเนาะไมไล่ไปตุ๊กอ่อแล้วพลาดเ้นไหนเล้วพิ่ต้องเส้นก้อน <c oughs> เลี้ยงดีับ อยู่คือเก่าเด้พี่น้องเลยทองฝาจะทองฝาบเปิดเนาะทองเงาน้ำกาต้าไถ่สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะปุ๊บพ่อกับอาเบาคำแสงมะนาแล้วก็เบาเบาโยกเขินผู้พี่น้องพี่น้องเมื่อนี้ตัดสินใจเนาะเดินทางขึ้นผู้พี่น้องลุงนั้นเนาะประมาณกลางๆเขาเลยพี่น้องเขาลุงนั้นเนาะเขาจะขึ้นประมาณ คือกังๆเนาะบางเทื่ออาจจะได้เลาะๆออกมาเบิ่งถ้าติดตามเบิ่งพี่น้องว่าสิเอ่อมานบ่หมานหรือว่าสิไปไสเนาะพี่น้องเนาะสิได้ขึ้นฮอดยอดเขาหรือบ่เนาะสูงได้เนี่ยบ่งเห็นบ่เมบ้างไหวติดตามกันพี่น้องนบแต่ฝนตกอยู่เมื่อวานนี่ก็ตกหนักเนาะก็เลยตัดสินใจขึ้นเลยซะมื้อนี้ว่ามาหลายมื้อแลอเฮาก็กั้นเอาเนาะถืออันถ่ายางทาบัดยังไปกั้นฝนเอาเนาะอนะ เสียกันพ้นสีนะกับพีดาวห้องเย็นซื้อยูกในกระเป๋าแต่สีใจขึ้นพี่น้องเป็นเวลาสั้นอกกับึ้นอยู่ซี่คนพี่น้องกับร้านน่ะมาดิสองคนอาวุธกับคบมือพี่น้องคนละอันเนาะเดินทางป็นลาสัตว์อยู่กูทิมานประมาณกระถาเบิงเนาะมันนี้ก็เป็นเมือวัดอังคานสาวๆก็อยู่หน้าพี่น้องกับร้านสี่ใสสี่หาคุณอะพี่น้องหลายคนอยู่อยู่หน้าเนาะนากับจนสีคนเพื่อน พี่น้องทาที่ตางับสมเนาะเดินทางน้ำกันพี่น้องตอนนี้กำลังสิขาแไปนำซีขามขามเพื่อบักเนาะนำซีกะบลายเติบยุบไปเบิ่งไปอนะันนั้นน้ำกันเนาะไป ตอนนี้ขึ้นมาเพื่อจากไปเนาะโดยสิพากันลุยเนาะกู้หนังปลาไเต,ติบได้นนเานาเอเล่นบ่เอาปีได้สี่ันบ้านอรดขึคนได้สดเด็ดใช่ไหม เราซีอิคืให้ลูกขขยโอู้เข้าอ่ลูาเ้าเๆๆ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 าๆๆๆๆงเคียงๆๆๆๆๆง ตู้ฝนได้ขั้นสวิงขันนัน้นจะให้ไหมหลีเเข่งค้างตกปลุกลงไข่เด้อมีแป้นแล้วบ่อลงหนามแล้วก็เมื่อคืนเมื่อคืนวัไดีไป้ซมหรอ านโบราณบอานี่โกเน้อนีย้นานก็บนจะเถื่อหมื่นละสี่ห้าหมื่นเลยแต่มอมายังให้นามนโค้งเจะมาลอยาจะมาใส่เบ็ดก็คืนจเถือน่ะตอนนี้ก็มาวิศบาน หน้าตอนบงเลยพี่น้องเดินทางมุ่งหน้าขึ้นภูเขาเนาะประมาณน่าจะประมาณอยู่อยู่ประมาณสองสามกิโลนี่แหละแต่ว่าทางมันยากยากแต่เ okay. นี่นี่เลยนี่ทางกับวัตถุอันยากมันเอมันเป็นแบบมันเปื่อนนะนะมันพ่นตก,กน,นะพี่น้องมันกันเออมันเนี่ยนี่เลยนี่มันเปื่อนขี่นี่พ่นตกเฉยๆเละเปรีป้ยบ แต่ว่ามัก็บ่ได้คอยบ่ได้สั่นบ่ได้อยังดอกธรรมดาเนาะนี่ก่อนเฮาเต็มคนละกระเป๋าใหญ่นึงเรืออีกนักเครื่องกแเอากะว่าสะเบียงเฮาก็สิอยู่ประมาณ3-4มื้อเนาะประมาณนั้นพี่น้องแต่ว่าเฮาบ่ฮู้สิอยู่อดหันหรือบ่หรือว่าสิอยู่เกินหันบ่กติดตามติดตามตาม sắp học tôi trinh các thằng, xì côn, thằng này, lùi, mày nè, côn, khúc pha gà, Jboret với lại nó, mượn pha mượn côn này, thằng, nà côn, dám ăn, đi, lùi, ờm, cám

โอ้โหเกือบลงนี่เกือบลงนี่ข้าบุตรจะเครื่องอย่าพี่น้องตอนนี้ก็มาจอดรถไว้อยู่หน้านาบ่าวเนาะหูยพี่น้องกับชิพากันยางขื่นชิพากันยางขึ้นเนาะพี่น้องกุ้ยกระเป๋าคนละกระเป๋ากระเป๋านักอยู่เด้ คนกระเป๋ามีข่าวสารแล้วก็มีหม้อแบตเตอรี่แบ่งกันแบ่งกันกู้นะครักุญแเล็กกุญแน้อยบาโยพาบาโยมาครั้งแรกเป็นออะไรถนนหนทางโอเคอยู่ป่ะโอเคอยู่ให้กบะไปให้จะไล่ถ่าเลยแหละมันเปื่อนอยู่ตอนบอกออทางโซนข่อยโย่ทั้งเปื่อนทั้งอันข่อย คันไตคันโมท่านก็ข yes. ือวาแล้วส่วนว่าอยู่แต่ทางนี้ก็โอเคอยู่ที่ว่าการเทียบกันกับทางนี้โอเคกว่าไล่เื่ยเลยต่างกัดน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหมกับอาุธคนครบมือเราพี่น้องเขอาไปข้างมัน เออเขาไปหันแล้งเงาใหม่นู่เขานู่เขานูเขาเห็นตัวใหม่ไปเลยื้อเข้าเซงกระถือมอหนึ่งพี่นนองเอาไปหนึ่งเขาเนาะหนึ่งเขาแล้วก็ขัวกินขัวอยากหรือว่าเห็ดอยู่เห็ดกินกะใส่มอหนึ่งอย่แหละพี่นนอะบไดเอลน่อือนเนาะกับถวยบวงพี่เนองยางละอันสองอัน Hãy subscribe cho kênh Ghiền มันก็งงแงียังพอถนอดกี่พักเท่าคุยต่อย่างไปเรื่อยๆพี่น้องเยขึ้นมาวิ่งละพักหนึ่งย่างอีกประมาณพักหนึ่งหรือสองพักบับปจื้อเพื่อนหันเลยไะย่างเอาเป็นมาเลิ่งเลื่องประดัดเดือดเลื่องนาจะอยู่แเซล ผักต <acks S 1> so ัดเรือติเทิงเทิงตัดเรืบ่รู้ว <color> ่าเทิงเมันอยู่เทิงมันเที่ยงเลยะกินผักตัวนั้นฮอดีผู้ใหญ่นั่นะแต่ว่ายังบ่ทันอดผักอันคันอยู่จักนจ้าซานดิไงเฮามันสูเฮาเอาไปป้ายมันก็ไมไล่ไปตกอแล้วผักเิง น้ำใหลไล่บุญดอกเบิญหรืว่าป้าแลงน้ำลัางเขาการซื้อไปหอดพุ่นแล้วก็นหัวเนาะไหลเนาะให้มันไล่น้ำไปหอดอันแข็มเท่านี่ตอนนี้ก็ขึ้นมาหอดเถ่งเลยพี่น้องหอดพักบอลซีเฮ้าซีซียูเลยพี่น้องแต่ว่ายังอีกประมาณสักสามร้อยเมตรหอดที่พักเลย ตอนนี้เราบ่ม <Okay. S 1> ีเสบียงเนาะบ่มีของกินเนาะเราก็ต้องหาหาอันของกินเนาะกปคือจะเอาหนมให่ไปตมแล้วก็เนมหาพักหาเห็ดหาฮอนเนาพี่น้องหสิงดบ่อันนี้ก็อมถึงเลยจะสร้างเกียรติศาสตร์กันล้ พ no no ี่มาเทาต้นนี้กับพากนานาสีนาเรื่องเป็นไงไฟกับนาสีเบิดซบแหล่เมื่อยเนาะขดเมื่อยเลย ร่นแห้งเราบไดีปีนผู้ปีนพานี่ยทำแซงกัดสามปีเลยบได้ขึ้นมาผู้หน่อยนี่ดีแต่ทางหน่ทางขวายลองขึ้นมานาพ้นวาสีเป็นเจไดพี่เนาะก็น่าขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยยันนี่เห็บปลวกมันออกน้ำไม้บ่ นกใหม่ฮัมขียดบอ <HHH> ๊ะฮักนกใหม่ทเขียเนี่ยไปต้นักเดี๋ยวไปเบ่งสีพักน้ำกันีเนอะบางห้าสีพักเพราะมันจะได้ว่าเขาต้องสางแคบบอหรือต้องอยู kind of ่แบบใดเนาะดินมากพลาดปะ ดินมากไล่พลาดตินไปเยน,น,นเยนเนอ้าี่เนาะนี่บนอาบน,น้ำเนา่โคตรเย็นเลยวะยน,นี่บนนอนสิพักยู่นี่เลยพี่เ้องสะดวกอยู่ดอกเพราะว่า มันติดหนามเนาะมันน่าสะดวกอัไน,นอยู่างเงี้เออนี่ขี่เขาใหม่ใม่น่าจะลงวันเสาร์หรือลงวันเ้าวชีพักหนีพี่น้องเอาไอ้เครื่องนั่นนางเข้าเมืองเราจังชีพากันอ่ห้าชีพักการชีพ,พักเนาะ ให้ตัวมันเย็นเนาะใ่องเท้าขาใส่นเท้าน่งไฟตุ่มน้่มใหม่เลยแนยิงนกเด้นี่อยู่ตัวนึงนี่ก็ให้อยู่นี่นี่จะนันทิยางไว้เบิ่งเย็นปะโอ้่เล เล็บกต้องเต้นก่อน <c oughs> <c oughs> เย็นดีดีูใจโยนาะมันเอ็นส้มันแข็งตรงนัน้นฮะ นี่เลยตอนนี้ตอนห้าโมงสักครับควรควนรันดันอนหนตกลงที่มีญญานหยานี่ไงมองนี้หิ้วเขาแห้งอยู่กระทามันกระบกกิน มันนันรางหันเท่ๆน่ามันเคยขายปลาลายมันนิ่มครับมันบ่เบิ้งแกงเอาเบิ้งจะกรีบกระบกอ่กงัวดรอนปะมันร้อนแล้วมันขี่ออกมันร้อนมันกินแต่เปลือกนะนอกรอนแล้วฮอตสตากแล้วบ้านี้นาลาไปนอนบักได้กันเนาะเิีวเข่ากันเอาเ้ยปันตัน เดบันผ่าเห็ดบนผักนั่งไม่เห็นผ่าดับมาตัวแกผ่าใจเนาะผ่าใจแล้วไปพี่น้องเดี๋ยวจะพากันผักพรนาะผักพรเลยกับกินเข่าและกับพี่ผักพี่พักดีไซน์ดีเหมื่นทุกคนเดี๋ยวใจทีมันเมือนน้องกันเนาะตอนนี้กับยังเมื่อยผักพรนี่จะมาพาไปติดตามพี่น้องอีพีต่อไปน้าพี่น้องเนาะเลี้ยงชีวิตหลอดยูปลาอยูอะไรจะเมื่อ สีได้ยังกินแต่พะสใได้ยังในมือนีน้องหายอยู่ห้ากินมานอยู่บอกอะหายติดตามไหนเดอ้อพี่น้องเดอ้อกาลักไก่ในพี่น้องซีนมเต้าปลาอเคใน <laughs>